สวัสดีครับอยู่กับผม Sawada Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Elden Ring ใน part ที่ 3 แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เกมนี้เนี่ยเริ่มดองได้ที่แล้วดองอะว่าหลายวันใช้ได้เลยก็เป็นเพราะว่าตัวละครของเรานะครับมันดันถูกดูดไปยังต่างมิติเหมือนพระเอกในอนิเมะเลยต้องถูกดูดไปยัง dungeon ที่เราไม่รู้จักนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดฝ่าฟันอุปสรรคมากมายตอนนี้ตัวละครเราก็เก่งเทพขึ้นเหมือนพระเอกเลยก็ว่าได้และในวันนี้นะครับเราจะเตรียมตัวไปบุกปราสาท Stormveil กันแต่ทว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยผม cast เกมนี้นะครับแล้วก็ภารกิจนี้เนี่ยผ่านชนะบอสเรียบร้อยแล้วแต่ ไฟล์เกมที่อัดมาวิดีโอเนี่ยเสียงในเกมมันหายครับ แล้วเกมประเภทของซีรีส์ Souls เนี่ยเวลาเล่นเกมไปแล้วเนี่ยเกมมันจะ save auto เลยผมก็เลยจำเป็นที่ต้องโทรถามพี่เดลนะครับเดลทำไงดีเกมมันเป็นอย่างเงี้ยเสียงมันหายอ่ะจะสู้บอสใหม่ได้ไหมเดลบอกเลยว่าไม่มีวิธีอ่ะฟิล์มไม่มีวิธีเลยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำการ speedrun new game ใหม่นะครับตั้งแต่ต้นแล้วก็มาสู้บอสโดยที่เรามีของน้อยๆเลยเรียกได้ว่าวันนี้เป็นการ speedrun เลยก็ว่าได้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยทำไมต้องมาเสียเวลาเดินใหม่ให้มันน่ารำคาญใจด้วยวันนี้แต่ทีนี้ก็ผ่านไปแล้วไม่อยากจะบอกว่าชนะบอสในแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำอ่ะรอบนี้ต้องมาโชว์ความอับอายหรือเปล่าก็ไม่รู้โห speedrun zero death พุ่งไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวข้างบนตรงนี้จะมี bonfire 1อันนะครับเรารีบไปกด bonfire ก่อนเลยดีกว่าจะได้ไปให้ไวกว่าเดิม โอเคแตะเทวรูปมารไป1ครั้งเตรียมตัวพักผ่อน ลุกขึ้นมา speedrun zero death พุ่งไปต่อว่าแต่ทำไมเราถึงต้องทำเสียงให้มันดูแหลมๆด้วยก็ไม่รู้นะครับเนี่ย โอเคข้างหน้ามี monster 1ตัวนะครับเราเตรียมตัว อึ๊บกลิ้งหลบไป1ทีแล้วก็เตรียมพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะไปต่อ ซอกแซก ซอกแซก รวดเร็วว่องไวซอกแซกฮึบฮึบ มึงให้อึ๊บโอ้โหให้กูโดดทดสอบหรือยังเนี่ยว่าโดดได้เนี่ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ฮึบ โอเคไปต่อไปต่อ ขึ้นหลังคา1ครั้งกระโดดอีก1ทีสปรินต์ต่อด้วยความรวดเร็วว่องไว เคลื่อนที่รวดเร็วว่องไวเหมือนเซกิโร่เราคือนินจาเราต้องเร็วเราต้องไวปลาซิวปลาสร้อยอ่ะปล่อยกันไป ไปเจอกัน เจอกัน easy easy ปล่อยผมไปเถอะครับผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง ผมมาที่นี่เพื่อความเร็ว เอาชิป โอ้โหมีรูก็ไม่บอก ไม่บอกก็มีรูไม่รู้เลย เร็วกว่าเดิม อะไรวะเนี่ยต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันเดี๋ยวสิต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้นกเหยี่ยวอีแร้ง วู้ ทางไหนวะทางนี้แหละ ชิบหายแล้วหลง ไม่ใช่ทางนู้นหรือเปล่า โดดลงโดดลง ตรงนี้แหละเจอทางแล้วนี่ไง มาหาบอนไฟนั่ง นั่ง ตะเกียกตะกายดิ้นรนสับสนตรงนี้มีลิฟต์1อันลองกดลิฟต์ก่อนเลยดึงลิฟต์ไป1ทีลิฟต์ลงมาโดดขึ้นลิฟต์ด้วยความฉับไว จากนั้นเหยียบลิฟต์เลยไปเร็วพี่ไปเร็วขอร้อง ขึ้นไปสู่ชัยชนะทีได้โปรด หันหลังวิ่งกลับตัวด้วยความรวดเร็ว speed เข้ามาครับปื๊ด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 เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่อง ไอเวนี่ตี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  อะไรไม่รู้เพลงดาบวายุ เรียบร้อย ข้างหน้ามีเทวรูปมารบอนไฟนะครับซ้ายมือเป็นห้องบอสเดี๋ยวเราทำการนั่งพักที่เทวรูปมารก่อนเลยแล้วกัน โอเค เตรียมไป ลุยกันดีกว่า หวนคืนบัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง
Mighty dragon,
เจ้ามังกรผู้เป็นทายาทที่แท้จริงเอ๋ย
thou art a true-born heir.
พร่ำเพ้อทำไมก็อด ดิก
Lend me thy strength,
จงให้ข้ายืมพลังของเจ้า
kindred. Deliver me unto
ช่วยให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นเสียเถิด
greater heights. Well,
ทำมามอง มองทำบ้าอะไรของแกวะ ไม่เคยเห็นหรือไง
a lowly tarnished,
เจ้าผู้มัวหมองต้อยต่ำ
playing as a lord.
ลิอ่านทำตัวเสมอกับข้า
I command thee.
ข้าขอสั่งเจ้าจงคุกเข่าลงเสีย
I am the lord of all that is
ฉันนี่แหละคือคนจะบทขยี้แกไม่ต้องพูดมากไอ้โง่เอ้ย
golden.
มา สู้กับมันอีกรอบนึง เวรเอ้ยคุณต้องสู้กับมันเหรอเนี่ย มึงง้างนานทำไม ง้างนานทำไมวะ ลูกพ่อล่อมาหน่อยโบโบ โบโบ พายุหมุน เกลียวลมกดเกลียวลมกด กูจะสู้ไหวแล้ววะเนี่ย เกลลมกด โบไอ้ลูกพ่อโบ โบล่อมันหน่อยโบโบล่อมันโอ้ มันพายุหมุนใส่โบ ค่ายโบกู มันทุบพื้น ยาหมดแล้ว เฮ้ยจ้ะ ปาดเนื้อ มันท่าเล่นท่าพายุหมุนวะ พายุหมุน ลมกระจาย ต่อให้ฉันจะรีอาชีพมาใหม่แล้วมันยังไงวะ ยังไง ฉันก็จะบดขยี้แกไอ้โง่ ตีไงปาดเนื้อไปอีกทีดิสะดุ้งดิ อะไร สับไปหนึ่งทีตัดมือตัดขา ร้องสิร้องด้วยความทรมานใช่ไหมล่ะ แขนของแกนะไม่ต้องใช้หรอก เดี๋ยวฉันจะตัดหัวแกส่งไปเสียบประจานด้วยดีไหม เอาแล้วว่ะ เจ้ามังกรผู้แข็งแกร่ง เหมือนที่คุณคาดเอาไว้
Strength.
ไอ้หมอนี่มันคิดที่จะใช้การ์ดฟิวชั่น เพื่อรวมร่าง ตัวของมัน กับมังกร ออกมาเลยเฟรมวิงแมน บรรพบุรุษของข้าเอ๋ย จงสำแดงเดช ถามกูไหมว่ากูอยากสู้กับมึงหรือเปล่าในร่างนี้อ่ะกูไม่ได้อยากเจอกับมึงเลย หลบไฟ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  กินยาก่อนแล้วกันเพื่อความได้เปรียบเอาวะ ต้องสู้ละงานนี้ อะไรวะ กูมาเปียวปัดเนื้อ โอ้โหโอ้โห โอ้ยแม่งง้างนานด้วย โอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เวนเอ้ย โอ้ โอ้โห ลมพายุช่างหวนก็นำ ดั่งผู้พิทักษ์วายุที่สู้กับภัยร้ายอย่างไม่หยุดสิ้น ทำอะไรวะ เออดีสวย อย่าอุ้ยมึงพ่นไฟไม่เอาอย่าฆ่าย่า โกงกูแล้ว มึงโกงกูแล้ว ไอ้ระยำนี่ ปาดเนื้อ โอ้โหแม่งฆ่าย่าอีกแล้วมันฆ่าย่า เลือดก็มีอยู่แค่นี้ มา ไอ้พวกมดปวกปาดเนื้อด้วยซามูไร
Great Godfrey, didst thou witness?
โอ้ เหมือนเก่ง ใช่เรื่องต้องมาสู้ไหมเนี่ยมันใช่เรื่องต้องมาสู้ใหม่ไหมเนี่ย ทำไมต้องไปรีอาชีพใหม่ทำไม ปาดดาบหนึ่งเรื่องอะไรนะ กระแทกพื้นอีกโอ้มันกระแทกพื้นให้โป้ตายอ่ะ เกลียดฉันเกลียดแก ปาดดาบสอง โอ้โหดูท่ามันสตอมวิน ไอ้โบ้ก็ตายอีก ท่านี้ใช้บ่อยก็ได้นะฉันชอบเหมือนกัน นั่นนะนั่นนะไม่โดนไม่โดน เวนเอ้ย ปัดซบ ปาดเนื้อ ปาดเนื้อสตอมวิน มาดิ ปาดเนื้อแล้วล้มไปหนึ่งครั้ง กระซวกไส้ไปหนึ่งที อะไรนักหนา อย่าเยอะอย่าเยอะ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่คุยกันได้คุยกันได้ ปลายดาบแล้วน่ะ กระแทกพื้น กระแทก มาสตอมวินไปหนึ่งทีดิเสียหลักเปล่า เสียหลักเสียการ ขอละขอละ รีบตัดไปไหนให้มันร้องนานหน่อย มาครับพี่ มาต่อกันเรื่องของเรา เอ้ยไฟมันแรงใจเย็นอย่าเพิ่งแผดเผา ปาดเนื้อดาบหนึ่ง ปาดเนื้อดาบสอง อะไรวะ อุ้ยเดี๋ยวไม่ stamina มันหมดขยับไม่ได้ ลุยมันโบ ร่างกายก็ไม่เป็นดั่งใจสั่งเอก ปาดดาบหนึ่ง ปาดดาบสอง สวย สวย ได้ไปสองดาบ ปาดดาบสาม ปาดดาบสี่ กระซวกไส้ไปหนึ่งที ยับ ยา แทกพื้นแล้วมันกระแทกพื้นแล้ว มันกระแทกพื้นไปแล้วโบ้ตายหมด ปาดอีกดาบนึง ปาดอีกดาบนึง ปาดอีกดาบนึงล้ม ใจเย็น มันรีบตัดคัดซีนไปหน่อย เราก็วิ่งครับวิ่งก่อนเลยงานนี้วิ่งมากินยาก่อน โอ้ย มา ตัดแขนไวเหลือเกิน ปาดดาบหนึ่งถอย ทุบพื้น อย่าห้าวให้มากนัก ไม่ถึงอีก อะไรเรา อะไร อะไร อะไรโอ้โหไม่ตันด้วย มันไม่ตัน ไม่ตันแล้วทำไมถ้าเกิดใจฉันสู้ กระซวกไส้ไปหนึ่งที มาดิ กินยา ไม่เอาท่านี้ ท่านี้ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้ แม่งพ่นยาฆ่าหญ้ามาอีกแล้ว อุ้ยโอ้ยโอกาสทองแท้ๆปาดเนื้อ ตอมวินโอกาสชนะมาแล้ว แกน่ะได้ตายไปแล้วไอ้ระยำเอ้ย
I am the Lord.
อาชีพจะกระจอกแล้วทำไม
That is,
ยังไงข้าก็เทพ
one day
กระจอกเป็นบ้าเลยวะ
we'll return together.
สักวันหนึ่ง ฉันจะบดขยี้แกอีกรอบก็ได้นะไอ้งั่งเอ้ย มหารูนไอเทมมหารูนจะระบุไว้ว่าควรไปที่หอประทานพรแห่งใด ก็ไว้เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาดูกันเรื่องมหารูนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง มหารูนก็ดิกความทรงจำของร้อยกิ่งเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปที่ห้องบรรทมของกรอดดิกกันดีกว่านะครับเตรียมตัวไปที่ประตูใหญ่แล้วก็เปิดประตูห้องโถงกันดีกว่า ประตูจะหนักแล้วทำไม ยังไงข้าก็เทพ บัลลังก์ที่คุ้นเคย จริงๆแล้วเราไม่ควรจะมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะมันเสียเวลามากเลย วันนี้อาจจะ speedrun แล้วก็ค่อนข้างจะเร่งรัดเนื้อหาหน่อยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจมาเล่นใหม่ให้มันเสียเวลานานเพราะว่าผมต้องกด new game มาใหม่ก็ตอนนี้เรากำลังลงมาที่ห้องใต้ดินลับของปราสาทของ Stormveil นะครับแล้วก็จะออกอุโมงค์หลังถ้ำกัน เพื่อไปเตรียมตัวปิดคลิปกันดีกว่า ว้าวดูบรรยากาศภาพคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลสาบริเออร์เนียนะครับบรรยากาศนี่แบบว่า สวยสดงดงามมาก วันนี้รายการ Sawada Channel เกม Elden Ring ใน part ที่3นะครับต้องขอเตรียมตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับพร้อมกับภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดแชร์คลิปด้วยแล้วกันนะครับกับหมอนี่ที่ ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำอ่ะไว้เดี๋ยว part หน้ากลับมาเล่นตัวละครเดิมดีกว่าวันนี้ไปละเจอกันบิลิบิลิ